สวัสดีน้องทุกคนนะครับ วันนี้สาวก Monster High หรือว่าสาวก MH นะครับ จะต้องดีใจกันเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าทางร้าน NDA Shop นะครับ มี Monster High ก๊อปเกรด A เข้ามาใหม่แล้วนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันทีละแบบกันเลย นี่ อันนี้เป็นแบบที่ 1 นะครับสำหรับแบบที่ 1 เนี่ยจะประกอบไปด้วย Draculaura นะครับนี่ แล้วก็ Frankie นะ ทุกตัวเนี่ยของร้านเราที่เป็น Monster High นะครับ จะบริการรีรูทผมให้ฟรี รับประกันเลยว่าหัวไม่ล้านตรงกลางแน่นอนนะครับ ย้ำกันอีกรอบนึงนะครับว่าหัวไม่ล้านตรงกลางแน่นอน เพราะว่าทางร้านเรารีรูทผมให้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Draculaura กับ Frankie นะ เป็นข้อต่อแขน ข้อต่อข้อมือนะครับ แล้วก็ข้อต่อที่ขารองเท้าสวยมากๆเลยนะครับ ชุดก็สวยนะ นี่แฟรงกี้กับ Draculaura นะครับ ต่อมาแบบที่2นะครับ เดี๋ยวมาดูกันแบบที่ 2 เลย นี่ แบบที่2เนี่ยจะเป็นแฟรงกี้กับสเปกตาหรือว่ากูเลียนะครับ นี่ ข้อต่อเหมือนกันนะครับ ผมยาว ผมนิ่มสวยนะครับ ต่อมาแบบสุดท้ายนะครับ จะเป็นแฟรงกี้กับคลาวดีหรือคลอดีนนะครับ นี่ ผมสวยมากๆเลยนะครับ นี่ ผมรีรูทแล้วรับประกันเลยว่าหัวไม่ล้านตรงกลางแน่นอนนะครับ นี่หน้าสวย แล้วก็ทุกกล่องบริการทาเล็บให้ฟรี paint เล็บให้ฟรีด้วยนะครับ690 บาทเท่านั้น ราคา 690 บาทเท่านั้นทุกกล่องเลยนะครับ 690 บาทได้ไป 1 กล่อง 1 กล่องมี 2 ตัว แถมรีรูทผมให้ฟรี และทาเล็บให้ฟรีด้วยนะครับสำหรับ Monster High นะมี 3 แบบด้วยกัน รีบๆจับจองกันเลยนะครับน่ารักมากๆเลยนะ ราคาถูกแถมน่ารักอีกต่างหากน้องๆคนไหนสนใจ Monster High เกรด A รีรูทผมฟรี แล้วก็ทาเล็บให้ฟรีนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook ขายบาร์บี้ ราคาถูกมากครับ หรือว่าทาง ID Line @uxn7330u นะครับ ย้ำกันอีกรอบนึงนะครับ ID Line @uxn7330u ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ 690 บาทเท่านั้นได้ 2 ตัวเลยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ